ปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขา วินาสายะ ปาริตังบรูธามังคาลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยา วินาสายะ ปาริตังบรูธามังคาลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคา วินาสายะ ปา ริตังบรูธามังคาลัง
หริตวานเมตังสเมตาภทัน ตา ทาวิกิตาจิตามริตังพนัน ตุ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขารตเต จันดาริเค วิมา เน ทิเประเตจะคาเมตรวนาคาเน เคหวันทุมิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาสรัทระวิสเม ยาคคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทัน ตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทัน ตา ธัมมสวนกาโล อายัมภทัน ตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณัง มิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธัง คัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆัง สัมพุทเทอัตถวิสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสตสหัส นามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเร มิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัส ทัสสะสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเร นุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตราย วินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะอุตรสเตอาถจตาลิสสหัสเก สัตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเร มิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเว อันตรายาปิวินาสันตุอเส สะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโน สวากขาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโน โอมาติยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตุตยาสปินะโม ปภาเวนะวิคาชันตุอุปัตถวานโมการา เวนัสวัติโหตุสัพพทานโมการัสเต เตชวาเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชา จนิยานังเหตัมมังคลมุตตมังปเทสวาโสจะปูเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตา เอตัมมังคลมุตตมังหาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทาราสสังฆโหอนาคุลา เอตัมมังคลมุตตมังหานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโห จานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม จะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังภารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตา เอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสตาสมนานันจะทัสนัง นะธัมมาสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยันจะอริยสัจจานทัสนัง สัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังโพธัสสะโลกธรรมเมหิจิตังยัสสนกัมปติยโสกังวิรชัง เอตัมมังคลมุตตมังเอตาลิสานิกัตตุวานัสสะภัทธมปราชิตาสัพพทโสทิง ตันเตสังมังคลมุตตมังติยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายัง สมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเหเต เจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัจจคา สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเหเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุกลาอาตสตังปัสสัทธา เตทาขินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิทัมปิสังเกปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาดันเหนนิกามิโน สนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหลาธามุทาเนปุติงหุญชมานาอิทัมปิสังเฆปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกีนังปุรานังนวังนันติสัมมวัง ตายติเกภวัสมิงเตกีนพิชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรา สังเกรัตนังปณิตังเหเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกรณียมาตกุสเลนะยันตัง ปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันตุสโก จาปกิโจจะสันทหุกโวติสันตินดริโยจะนิปโกจะอาปะคาโภกุเลสุอนันุกิโทนะจะพุทธัง อินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัฏายงสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภู วาทาวราวาอนวเสสาธิกาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกถุลา เยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสเพสัตตาภวันตุสุขิตตานะปโรปรัง นาติมันเยทกาทจินังกินจิปยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญมัญญาสดุขมิชัยมาตา พุตังอายุสาเอกพุตมนุราเค วังปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตังจะสัพพโล วเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปตังติทังจรัง สยาโนวายาวตาสวิกตมิโทเอตังสติงอธิทยพระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจะอนุปคัมมสีลวา สัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคัพพสยังปุณเรติเหติวิรูปะเกหิเมเมตังเมตังเอรา ชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจาปาทะเกหิเมเมตัง หิเมจตุปะเทหิเมเมตังเมตังมหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามัง ตะโกมามังจตุปะโทหิงสิมามังหิงสิภหุปะโทสัพเพสัตตาสัพเพปานา ภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณนานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเม ภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังอเปตยัญจักขุมาเอกราชาสวรรโนปทเวปภาโสตังตังนะมาสามิริสวรรณัง ปภาสังตยาจักุตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทปุสาปธัมเม เตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ตวาโมโรวาสมกัปปยิติอัตถิโลเกสีลคุโนสัจจังโสชัยนุทยา เจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตตรังอาวัชิตวาธัมมบลังสริตวาปุปเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกา ติปากาอปัตตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิคันตาชาตเวทปฏิกมสาสัจเจกเตไมหัง สิกีวาเชสิโสลสกริสานิอุทกังปัตตุวายถาสิกีสัจเจนะเมสโม จะปารมีติวิปัสสิสนมาตุจักขุมันตาสสิริมโตสิกิสปินมาตุสัพพภูตา เวสภูสนมาตุนหาตกาสตปัสสิโนนมาตุกกุสันทัสสมารเสนาปมาติโนโกนา พระมนัสวุสีมโตกาสปัสสนมาตุวิปมุตตาสสะปฏิยังคีรสะสนมาตุสากยปุตตาสสิริมโต ธัมมมเทเสสิสัพพทุกขาปนุทนังเยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุง มันตาวิตสารธาหิตังเทวมนุสานังยังนมาสันติโกตมัง จรณสัมปันนังมหันตังวิตสารทังวิชาจรณสัมปันนัง วันทามโคตมังติสักกตวาบุตรรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตัง นาสันตุปัทวาสาเปดุขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปัสมนังธัมมเตชีนะโสตินานาสันตุปัทวาสาเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวา โอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังคเตชีนะโสตินา ตุปัทวาสาเพโรคาวุปัสเมนตุเตยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโย สกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุน จโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปะปะกะโหตุสุปินังอกันตัง นุภาเวนะวินาสเมตุทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตา โสกปัตตาจนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังดทันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทา ปิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง ราคังพันธามิสัพพะโสภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ บัดนี้การเจริญพระพุทธมนต์ก็ได้ยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับ พวกเราประนมมือเด้อถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงตา